ในหนึ่งต้นเราทำให้มีถึงสี่รุ่น มีรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ รุ่นเขียว รุ่นออกดอกมาเนี้ย เรามีมะนาวแบบนี้ทั้งปีเลยในส่วนนี้ ใครมาเดือนไหนก็มีมะนาวทั้งปีอ่ะมะนาวตรงนี้เราทำให้ สองสามปีแรกเราปลูกบ้านได้หนึ่งหลัง เป็นห้าถึงหกปี สามารถออกรถได้หนึ่งคันด้วยเงินสด
คุณวิเชียรบุญรอด เจ้าของไร่เกษตรแบบผสมผสาน ที่มีการขุดบ่อเก็บกักน้ำทางธรรมชาติ เพื่อใช้กับพันไม้หลายชนิด ทั้งหมดนี้ดูจะเป็นการเกื้อกูลกันทางธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ มีผลผลิตมากมาย ทั้งทุเรียน เงาะ มะม่วง กล้วย แต่ที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษเลยก็คือมะนาว เพราะว่ามีการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ที่ได้ผลผลิตจำนวนมาก เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพทั้งรสชาติ ขนาดและปริมาณน้ำด้วยค่ะ เจอตัวแล้วนะคะ นี่กำลังให้อาหารวัวอยู่เหรอคะเนี่ย เห็นบอกว่าที่นี่คือทำเกษตรผสมผสานมีอะไรบ้างอะคะ
ครับ ครับ ก็มีด้านปศุสัตว์ก็มีเลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ไข่ เอาไว้กินไข่เอง
อ๋อ ค่ะ
ด้านประมงก็เลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงปลาในบ่อดิน
อืม อืม
ครับ ด้านเกษตรก็มีปลูกมะนาวในรองซีเมนต์ ปลูกปาล์มน้ำมัน
ค่ะ
ปลูกเงาะ ปลูกทุเรียน
ก่อนที่จะมาทำเกษตรผสมผสานคือไม่ได้ทำแบบนี้มาก่อน
ไม่ได้ทำทำเชิงเดี่ยวครับทำเชิงเดี่ยวนี่ทำมาประมาณสิบกว่าปี
โอ้โฮ
ชุดแรกทำก็เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
ประสบความสำเร็จมาสามปี
อืม
หลังจากมาอีกสี่ปีมันมันถูกราคาตกต่ำมาก เราก็ทนมาได้อีกสี่ปีทนไม่ไหว เลิก เลิกก็มาปลูกมันสำปะหลัง
อ
ปลูกมันืสำปะหลังก็ปลูกมันสำปะหลังมาอีกสี่ปี
ม
ก็เลยมาปลูกปาล์ม ปลูกปาล์มน้ำมัน
ค่ะ
ทีนี้ปลูกเวลาปลูกปาล์มน้ำมันแล้วเนี่ย ช่วงที่ปาล์มยังไม่ออกลูก ก็มาดูดูว่าไปศึกษาดูงานบ้างอะไรบ้าง ถ้าเราปลูกปาล์มอย่างเดียว ในดงปาล์ม ปาล์มอย่างเดียวก็เชิงเดียว
ค่ะ
เรามาเอามะนาวมาใส่ในร่องปาล์ม ไปศึกษาดูงานบ้าง
ค่ะ
การดูข่าวบ้างอะไรจาก
อืม
รัชกาลที่เก้าอ่ะ คือดำเนินตามรอยเท้าพ่อ
ค่ะ อา
เราก็มาศึกษาทำดู
อือฮึ
ปรากฏว่า ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จกว่าการทำเชิงเดี่ยวเนาะ
ครับผม ครับ ในหนึ่งต้นเนี่ยทำให้มีถึงสี่รุ่น
ค่ะ
พอเราเก็บรุ่นแรกไป เราก็ทำให้ออกดอกอีก
อือฮึ
มันจะมีในต้นในสี่รุ่น มันจะมีเก็บทั้งปี มะนาวถูกก็มีขาย มะนาวมะนาวแพงก็มีขาย
อ๋อปกติแล้วถ้าเกิดว่าเขาปลูกโดยวิธีการทั่วไปมันจะได้กี่รุ่นนะคะ
ปีละครั้ง
ปีละครั้งเท่านั้น
ในบ่อนี่คือใช้ดินผสมกับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ผสมกันดินประมาณยี่สิบถุงกี
อืม ค่ะ
ใช้มูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยหมักเนี่ยประมาณหนึ่งถุงสามสิบกิโลกรัม
ค่ะ
ออกดอกเป็นลูกขนาดนิ้วโป้
ค่ะ
เราก็ให้งดน้ำให้เขาเหี่ยว แล้วเขาก็จะออกใบอ่อนแล้วเขาก็จะออกดอกใหม่อีก
อะฮะ
พอเรารดน้ำเขาก็ออกดอก
โอ
ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้เอา
้
ก็ได้ผลครับ
คุณลุงขาเราปลูกมะนาวเนี่ยประมาณกี่ต้นนะคะ
ห้าร้อยต้นครับอ่าเราจะเก็บทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง
เพื่อส่งร้านกาแฟอเมซอนแล้วก็ขายท้องตลาดด้วย การที่ว่าส่งอเมซอนได้นี่คือพอดีมีเพื่อนทำปั๊มน้ำมันอยู่เขามาเที่ยวบ้าน ก็เลยเก็บมะนาวเนี่ยให้เขาไปกินทำชามะนาวขายลูกค้าเขาก็เลยสั่งมะนาวเราไปทำขายทีนี้ในในวงการของปั๊มน้ำมันหรือร้านอเมซอนทั่วไปอ่ะเขาจะประชุมด้วยกันเขาจะคุยด้วยกัน เขาก็เลยขยายพันธุ์ขยายแพร่ออกไปปั๊มปตทตรงนั้นที่ร้านอเมซอนนั้นเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราตอนนี้ เราส่งที่เดียวเขาจะกระจายไปทั้งจังหวัดและเข้าไปในจังหวัดเพชรบุรีบางส่วน ตอนนี้นครปฐมบางส่วน
และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะในการสร้างรายได้ของคุณลุงนอกจากที่เราจะขายลูกมะนาวแล้วเนี่ยเรายังมีการตัดแต่งกิ่งขายเพื่อเพิ่มรายได้อีกด้วย
การแต่งต้นของเราจะแต่งกิ่งทิ้งเปล่าเราก็ไม่ได้อะไร เราจึงมาชำกิ่งที่เราจะแต่งทิ้งเนี่ยเอามาขายได้เอามาขยายพันธุ์ได้ตรงนี้
มีด
ใช้มีดขนาดแบบนี้หรือสั้นกว่านี้นิดนึงก็ได้ครับ
ค่ะ
ใช้ฟันครับ เนี่ยครับ
ควัน
ฟันให้รอบกิ่งนะครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ่าทำเป็นวงกลมรอบกิ่ง
ครับผมทำให้กิ่งฟันให้รอบกิ่งเลยครับตัดท่อนำเลี้ยงเขาไม่
ค่ะ
ไม่ให้เขามาเลี้ยงยอดได้
อ๋อ
ครับผมตอนนี้เป็นเป็นเป็นใยมะพร้าวหรือขุยมะพร้าว
ค่ะ
เราก็ผ่าลงไปของกงอย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วเราก็เอามาหุ้มตรงนี้
หุ้มเอาไว้
ครับผมในห่อหุ้มตรงนี้ครับ
อ่าฮะเพื่อที่จะ
นี่ครับ เมื่อในเมื่อเขาส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงยอดไม่ได้ยอดไม่มีอะไรกินเขาก็ต้องมาหากินในนี้เขาต้องออกรากมาเขาถึงจะกินได้
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
คือเมื่อเราหลอกให้เขามาหากินในนี้ครับ
อ่า
นะครับแล้วเราก็เอาเชือกเนี่ยมัด
อันนี้เหมือนเป็นแบบ
โดย
แค่นี้เลย
โดยหันบาดแผลที่เราปาดถุงเนี่ยขึ้นบนเพื่อให้รับน้ำค้างและรับน้ำฝน
ค่ะ อ๋อแล้วหลังจากนั้น
ประมาณยี่สิบเจ็ดวันก็จะเห็นรากขาวหมดเลยเราปล่อยให้รากมันเหลือง
อ่าฮะ
พอรากเหลืองเสร็จแล้วเราก็ตัดตัดตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ขายอย่างเงี้ยกิ่งละสามสิบบาท
อ๋อ
ถ้าเราเอาไปลงถุงเพาะชำเหมือนที่แปลงเพาะชำเมื่อกี้นี่
อ่าอันนั้นก็จะแพงขึ้นอีก
ตรงนั้นจะขายห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาท
คุณลุงฟังจากที่คุณลุงเล่าให้ฟังเนี่ยพอเปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสานอย่างเช่นปลูกมะนาวขายได้ราคาดีก็สามารถซื้อรถเงินสดปลูกบ้านหลังเบ้อเร่อได้ดูเหมือนมันจะง่ายแต่จริงๆแล้วคือเส้นทางกว่าจะมาประสบความสำเร็จแบบนี้มันง่ายขนาดนั้นไหมคะ
ครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขามองว่ามันโอ้ยมันได้ง่ายจริงๆมันไม่ใช่ครับเราต้องสมบุกสมบันมาล้มลุกคลุกคลานมาเยอะครับยากที่สุดของเราคือหนึ่งบางคนไม่มีที่สองเงินทุน
อ่า
แต่บางคนถ้าว่าทำแบบก้าวกระโดดเลยคือตูมเดียวใหญ่เลย
อ่าฮะ
ถ้าล้มล้มไม่ต้องลุกเลยถ้าเรานี่จะค่อยๆจากเล็กมาหาใหญ่
อืมค่อยๆไป
ค่อยๆตายขึ้นมา
อืมแล้วปัจจัยสำคัญในการทำอาชีพเกษตรเนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับ ต้องอดทนแล้วก็ต้องใจเย็น
อ่าฮะ
อ่าตั้งแต่เราเริ่มทำเกษตรกรนี้เรารักเรื่องเกษตรเนี่ยเยอะเลยอย่างที่แบบที่เห็นนะครับมีคนมาศึกษาดูงานจากต่างจังหวัดมาจากอ่า ชัยภูมิ
อ๋อ
ชัยนาทก็มา
ค่ะ
อ่าแล้วก็รังสิตก็มาที่เห็นว่าอ่าที่ทำมาเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
มันมันแน่นอนไหมมันคงทนไหมมันถาวรไหมให้ดูแบบนี้ครับ
อืม ใช่ อือฮึซึ่งถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะมาหาข้อมูล หรือว่าอยากจะมาปรึกษาขอคำแนะนำมาเรียนรู้การทำการเกษตรที่นี่ก็สามารถมาได้
ครับผม สามารถมา
เพราะว่าคุณลุงก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
มา เรียนรู้สอนให้ฟรี
นี
เท่านั้นไม่คิดค่า
่
จะมาเดินสอนอย่างนี้ไม่ได้คิดสักบาทเดียว
ค่ะ มีแต่จะให้กลับไปด้วยซ้ำ
ยินดี มีแต่ให้ความรู้กลับไปและของติดไม้ติดมือกลับทุกคน
ค่ะ โอ้โฮ
ที่มาในที่นี่
เยี่ยมเลยค่ะคุณลุงคะ
ครับผม
วันนี้นะคะเรามาที่นี่เราก็ได้เห็นแล้วว่า กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันก็ต้องมีการล้มลุกคลุกคลานมาก่อน แล้วก็การที่เราจะเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จแบบนี้
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือต้องเริ่มจากการสังเกตด้วยเนาะ
ครับ
การปลูกพืชหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็ต้องมีการสังเกตเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าอย่างเช่น การปลูกมะนาวของคุณลุงก็เริ่มจากความสังเกตเหมือนกันว่า เฮ้ย
ครับ
เราต้องงดน้ำมันหน่อยมันถึงจะออกดอกมาอีก
ครับผม
หลายๆ อย่างก็คือก็เอามาปรับประยุกต์ใช้จนกลายเป็นเกษตรกรที่เป็น smart farmer แบบนี้ วันนี้ขอบคุณคุณลุงมาก ๆ เลยนะคะที่มาพาเราเที่ยวชมสวนแล้วก็ให้ความรู้ดี
ครับครับ
ๆ ในการทำการเกษตรค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
ครับ ครับผมครับ ในหลักการมันเรื่องชีวิตของผมคือ ตั้งปฏิญาณไปเลยว่า เราเนี่ยเคยจนมาก่อน เราจะเป็นผู้ให้และจะไม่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 เป็นผู้รับฝ่ายเดียว คนเราถ้าทำแบบนี้ได้ชีวิตเป็นแบบผม
เกร็ดความรู้การเกษตร รู้หรือไม่ ข้อดีของการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ หนึ่ง สามารถบังคับให้มะนาวออกนอกฤดูหรือตลอดทั้งปีได้ง่าย สอง ไม่เปลืองแรงงานหรือเกิดค่าใช้จ่ายในการเตรียมแปลงหรือปรับพื้นที่ สาม ง่ายต่อการดูแลและการให้น้ำมีประสิทธิภาพ สี่ ป้องกันโรคบางชนิดได้ง่ายจากสภาพดินที่ไม่เหมาะสม ห้า เหมาะสำหรับการปลูกไว้รับประทานเองหรือเพื่อส่งจำหน่าย หก สามารถใช้เป็นไม้ประดับได้อีกทางค่ะ